ก็กลับสวัสดีเพื่อนๆทุกคนค่ะ สวัสดีคนที่ผ่านทางเข้ามาด้วยนะคะ วันนี้ก็กลับมาพบกับเราอีกแล้วนะคะ กับช่อง Heda แล้ววันนี้นะคะก็อยู่กันกับในเกม ArenaBreakout อีกเช่นเคยนะคะ ต้องยอมรับตรงๆนะคะว่าหนึ่ง map ในดวงใจของเราที่เอาไว้หาเงินเนี่ยนะคะ
ข้างบนมีเสียงยิง
นั่นก็คือ map ท่าเรือนั่นเองนะคะ
บนตึก
ซึ่งเราเลือก map ท่าเรือในการหาเงินเพราะว่าฟาร์มเพชรฟาร์มของแดงออกง่ายมากนะคะสำหรับเรานะ
เองว่าไง
คนอื่นเราไม่รู้นะคะ เดี๋ยววันนี้เราจะมาหาเงินใน map ท่าเรือกันดีกว่า สำหรับใครนะคะที่กำลังมองหาร้านเติมเกม ArenaBreakout นะคะ เราขอแนะนำร้านนี้เลยนะคะ แอปเปิ้ลมิ้นท์ รับเติมเกมนะคะ ลดสูงสุดถึง 30% นะคะ ถูกกว่าเติมเองแน่นอน แล้วก็ปลอดภัยแน่ๆนะคะ เพราะใช้เพียงแค่เลข UID เท่านั้นเนาะนะคะ สามารถทักไปสอบถามได้นะคะ ราคาและโปรโมชั่น ร้านเปิดให้บริการทุกวันตั้งแต่เวลา 9 นาฬิกาจนถึงเที่ยงคืน บริการเติมเกมสุดคุ้มต้อง แอปเปิ้ลมิ้นท์ เท่านั้นนะคะ สามารถทักไปได้นะคะที่ Facebook Fanpage แอปเปิ้ลมิ้นท์ รับเติมเกมนะคะ หรือว่า add Line ไปได้นะคะ แน่นอนค่ะว่า map ท่าเรือเนี่ยนะคะ มันเกิดมามันก็เจอกันเลยนะคะ ดังนั้นเนี่ยมันจะหาเซตค่อนข้างที่จะง่ายมากๆนะคะ ก็คือยิงคนแล้วก็เอาเซตไปขายนั่นเองเนาะนะคะ
ข้าเหนื่อยนะคน แต่ข้าคอยตามหลังอยู่
ได้หนึ่ง
มีขวาอีก
ซ้ายสอง อีกตัวหนึ่ง หมดแล้วเหรอ
ตายปะ
อันนี้บอทอันนี้บอท อันนี้เองได้เลยฆ่าได้ปะเนี่ย
ใช่ไอตัวนี้ข้ายิงไม่ตายมาแค่เอง โหด้ำด้ำ
แปลทำไม ออกมารับนะมันออกมารับนะ ไม่ work ว่ะ แต่ข้าไปขึ้นทางนู้นให้ เจอเหรอ
อืม
คนหรือบอทหรือบอท
คน
อยู่ตรงไหนมันอยู่ตรงไหนอะ
มาชาร์จค่าเฉยๆแต่ที่เหลือข้าไม่รู้แล้ว
หน้าคาปะนี่
เหลือแน่ๆเพราะมันน็อกอยู่
สองตัว
ข้างบนสุดใช่ไหม
ชั้นสาม
ค่ายส่วนหนึ่งกูเห็นเด้งแล้วนะแต่ต้องหลบกระสุนเนี่ยใครก็เห็น
โอ้ปลาติดตัวเองอีกไอ้เหี้ยฆ่าแม่ง
ต้องรีป่ะน่ะ
ใช่ แต่เล่นได้เล่นได้ถ้าจะเล่นเล่นได้เลย
สักครู่รอตี
ดีนะ พี่มันนอนแล้วปะ
ไม่มีไม่มีไม่มียังโอ้แบตเตอรี่
ถ่ายไปยัง
เมื่อหาคนไม่เจอแล้วเนี่ยนะคะ ตี้เราก็จะทำการ rematch ไปเรื่อยๆนะคะ
แต่ข้าว่าใช่
เราจะทำอย่างเงี้ยวนๆไปซ้ำๆนะคะ ยิง loot แล้วก็ออกนะคะ เพื่อเป็นการ rematch ค่อนข้างที่จะไวมากๆ แล้วก็1เกมเนี่ยต่อ map ที่เล่นท่าเรือเนี่ยไม่ได้นานเลยเนาะนะคะ ดังนั้นเนี่ยเราก็เลยเลือก map ท่าเรือเนี่ยเป็น map หาตังค์ของเราเลย และเราก็จะพูดอยู่เสมอในทุกๆคลิปนะคะว่า map ท่าเรือเนี่ยนะคะมันจะมีบอสอยู่เนาะนะคะ ซึ่งถ้าตาไหนเนี่ยมีบอสและบอสนะคะ
บอส
อุ้ยมีบอสมีบอส
ถือปืน RPK นะบอกเลยว่าเตรียมรวยได้เลยนะคะเพราะว่าแม็กกลมเนี่ย2แม็กนะคะกับบอสเนาะ
ตอนนี้ ไม่สอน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 ถอยถอยมา
อ๋อหลุมหน้าเราหลุมหน้าเรา หลุมหน้าเรา กงเงี้ยกงเงี้ยซูชิมาร์คข้างหน้าเลย ไม่เจอกันนานคิดถึงจังเลย
ไอชูชีมาร์คบอด นี่
จะตายแล้วสามตัว
ไปเลยไปเลย ข่าวอ๋ออยู่
ประตูไขประตูไข
ไม่อยู่ในไข่
ประตูไขประตูไขเจ็บไหม
มันเข้าไปในไข่
ตัวหนึ่งก็เจ็บ เข้าไปหนึ่ง
มันเข้าไปแล้ว
เข้าไปสองอีกสองตาย
ไปชูชิ
เองต้องเล่นกันนะค่ากระสุนหมดอะค่ายิงไปจนหมดเลย เหลือสองตัว ตัวเดียวหรือสองตัววะ
สองสอง
มันไอ มันไอใครไอ
ก่อน
มันยังมีแก๊สอยู่เลยอ่ะ
ตรงนี้เลย อยู่ตรงบันไดอ่ะตรงทาง
โอ้แก๊สเยอะจังวะ เล่นยังไงวะอันนี้ ขึ้น
เอียงเหรอ
เออหลังข้าอีก
ปีใหม่
หลังข้าอีก
หลังคือคนละตี้
ปีใหม่
มีปะ หรือเราตีแรกวะ
เราตี้แรกมันแจ้งเตือนพอเรา
ครับ กุ๊ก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  เหลือบอสเหลือบอสเหลือบอส เอาหมดเลยคนเดียวแม่งเอ้ย
บอสอะไรอะเห็นนะ
จบการ A1 ค่ะ
เดี๋ยวทีนี้เปิดไม้ด่า ไม้ด่ารอบ คนนะนี่
แป๊บนึงนะข้าเอาเซฟก่อน ข้ามีกลิ่นนะ
เรียกได้ว่าเกลือสะบัดนะคะเกลือแบบไม่บรรยะบรรยังนะคะแต่ว่าก็ไม่เป็นไร
คนมาวะ
เออ
อย่างน้อยก็ยังมีตี้นะคะ
คนมาคนมาคนมา
สัญญา
เข้ามาชาร์จใน high root เนาะ
คนมาคนมาคนมา
ขึ้นมาข้างบนขึ้นมาข้างบน
ไม่ได้ไม่ได้ข้าเจ็บไฟเอง
ขาหักเหรอ
เออ
ไม่อยู่ไหน
เนี่ยบันไดมรณะเนี่ย
เจ็บหนึ่ง ซ้ายมีซ้ายมีหลังเนี่ยตายยัง
ตายแล้วตายแล้วตายแล้ว
มีตายใช่ปะ
เออ
เดี๋ยวตัวนึง
อีกตัวหนึ่งอีกตัวหนึ่งอยู่บันได
ในจังหวะแบบนี้นะคะ ถ้าทุกคนขาหักเนี่ยเราแนะนำให้ทุกคนเนี่ยนะคะผ่าตัดขาสักหนึ่งข้างแล้วก็วิ่งไปเลยนะคะ วิ่งใส่วิ่งยิงวิ่งเคลียร์ไปเลยนะคะ เพราะว่าถ้าเรามัวแต่ดึงนะ
ทางไหนวะ
อ่ะคนละตัวเหรอไอ้ตรงที่
คะเพื่อที่จะรักษาตัวเองให้มันเสร็จเนี่ยนะคะศัตรูเนี่ยนะคะเขาจะตั้งรับแล้วก็รอดักมุมเราได้นะคะ
โดนยิงตายใช่ไหม จาก เสาสัญญาณอะ
ดังนั้นเนี่ยมันจะเล่นยากมากๆเราก็เลยแบบว่าแนะนำให้ทุกคนเนี่ยดันไป
ตอนสตรีมอ่ะ
อ๋อ
เลยนะคะ
ตรงตำแหน่งฆ่าตายใช่ไหม
เนี่ยตอนนี้เสียงล่าสุดก็ตรงนั้นเลย
มันเข้าทางไหนวะ
ข้างนอกตรงประตูตรงนั้น นี่
ตายตายตาย ไม่ใช่นี่อันนี้ตัว AR
ซูชิหล่อนสิ ซูชิโม่
<laughs>
จงใจแพ้ AFK การเล่นเป็น
เองโดนเหรอ
ก่อกลุ่มที่ต้องทีมแพ้ไม่ใช่ลองอ่านดู นี่ไงมีละขโมยทรัพยากร
เฮ้ยมีจริงอ่ะ นี่ M4 โหเลเจนด์หมดเลยว่ะ โอ้
เสียงอะไร
ไอ้นี่คน ใช่ไหม
อือ
เอาปะ อ๋อซูชิเจ็บเหรอ หรือมันวะ อะไรอ่ะด่าใครอ่ะ อันนี้ตัวแฝง หน้าพวกเราเลยโกดัง ไอ้เหี้ยกูเกือบตาย
พี่ลิกเหรอ
ใครเนี่ย
พี่ลิกหรือคน
คง ล็อกแท็กก่อน
ซูชิไม่ช่วยอ่ะซูชิไม่ช่วย ซูชิช่วยก็จบแล้ว
ซูชิแม่ซวย
ทำไมซูชิไม่ช่วย ซูชิโยนนะนี่
<laughs>
หลัง
มีคน
ตึก
ตาย
มีเสียงขึ้นอีกสองเสียง
โอเคครับ
เอากระเป๋า
เอาเลยไหม เอาเลย โอ้กูน่ะไอ้เหี้ยจริงๆนะ ขอผ่าได้ปะ
อ๋อ stamina หมดแป๊บนึง
ไปเลยขึ้นฝั่งนู้นไปเลย ขึ้นไปเลย
6 7มา
สองตัวอย่างต่ำเยอะจังอะ มีลูกหนึ่ง
อือหือ อือหือ
รอได้ไม่เป็นไร
เอาละ
เองต้องขึ้น
ไม่ผมขึ้นไปผมกลัวไฟ ผมเลยไม่กล้าขึ้นไง เพราะว่าขึ้นไปถ้าเกิดว่ามัน
แป๊บหนึ่งนะ
เป็นตัว
โอเคเองยิงเหรอ ฝั่งไอ้ปื้มตัวหนึ่ง ได้ อีกตัวหนึ่งอีกตัวหนึ่งอีกตัวหนึ่ง
ตรงไหน
เนี่ยเสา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 เจอเลยขวาซ้ายนั่นอะ
ตายหมด หมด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 
มันตายหมดอะไรอะคนอื่นเขายังยิงกันอยู่
หมดแล้วไอ้ตัวนั้นตายไปแล้ว
อืม อย่าเถียงน้อง
ไอ้เหี้ย บูยังยิงอยู่เลยอะหมดหมดหมด
การยิงกระเป๋า
เก็บสองปืนอ่ะมันมีตัวไหน
ไอ้สัตว์ มึง MDR X 2000
เอ้า
นู่นไอ้ปื้มนู่นตัวไอ้ปื้มนู่น
ไม่ไอ้ตัวนี้มีปืนเดียวพี่
อ่ะเอ็งบอกว่า F 2000อยู่ในกระเป๋า
เหมือนมีเสียงโอ้โหปืนกากว่ะตกลง
นี่ไงมันเอากระเป๋ากูไป ไอ้เฮียมึงไปไหนเนี่ย ไอ้สัตว์เอ๋ยมันเอากระเป๋าข้าไป
โอ้โหไอทิ้งตรงนี้เลยเหรอวะ
มันไปไหนแล้วเนี่ย
หน้าไปไหนตอนไหนแล้วอ่ะ เปิดก็
ในกระเป๋า
ตกแขก
พี่มีอะไรไหม
จากที่เราเสียเวลาวิ่งหาเขามานานแสนนานนะคะ เราก็ท้อแล้วก็ตัดใจแล้วเพราะว่า map ท่าเรือมันเป็น map ที่ทางออกมันค่อนข้างที่จะเยอะมากๆ แล้วเราก็คิดว่าเขาเนี่ยน่าจะออกไปไหนต่อไหนแล้วแหละนะคะ ก็เลยปล่อยแล้วเราก็เลยตัดสินใจออกเลยดีกว่าเนาะนะคะ คลิปนี้ก็ประมาณนี้แล้วกันค่ะทุกคน ถ้าใครนะคะที่ชื่นชอบคลิปวิดีโอที่เราทำนะคะ เราฝากทุกคนนะคะกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กับช่องของเราด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปนะคะ เราหวังว่าทุกคนจะ enjoy กับคลิปวิดีโอที่เราทำนะคะสำหรับวันนี้ก็คงจะไม่มีอะไรแล้ว สวัสดีค่ะ